เรื่องของภาคใต้เนี่ยนะครับ เรื่องของภาคใต้เอาเหตุนี้ละกันเหตุ ที่มีการเผากล้องวงจรปิดในตัวเมืองยะลา นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11เนี่ยเขาไปควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
ค่ะ
ได้3คน นะครับ3คนนี้ควบคุมในบ้านพักของแขวง การทาง นะครับในยะลานี่ได้ นะครับ นี่พนักงานไฟฟ้าด้วยนะในไฟฟ้าที่ยะลานี่ได้นะครับ1ใน3เนี่ยรับสารภาพ
ค่ะ
นะครับรับสารภาพเลยนะครับว่าเป็น กลุ่มผู้ที่ไปเผา นี่นะครับ เผากล้องวงจรปิด นี่เป็นกลุ่มเนี่ยเขาเรียกว่าที่ไปซุมเปาะเนี่ยว่าสาบานตนเป็นกลุ่มปอดู เปอร์ดูมอเปอร์มูดอนะครับบารู นี่นะครับเขาควบคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ววันนี้
ค่ะ
นะครับ ที่รับสารภาพเนี่ยคืออัสมานกาเจ อัสมานกาเจนะครับเป็น1ใน3ที่ถูกควบคุมตัวได้แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นะครับใน บ้านพักภายในสำนักงานแขวงการทางยะลา นะครับคืออย่างนี้ครับหลังเกิดเหตุเผากล้องวงจรปิด ในตัวเมืองยะลาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมาทางเจ้าที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 อำเภอเมืองจังหวัดยะลานำโดยพันโทชรัตน์ศรีวิเชียรผู้บังคับหน่วยนะครับแล้วก็เจ้าที่สืบสวนสภ.เมืองยะลาและเจ้าที่ชุดปฏิบัติการของ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดน ภาคใต้นะครับตำรวจชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เข้าไปตรวจค้นห้องพักหมายเลข 541/97 เป็นห้องพักของนายมะเสาพีคอแม ชาวอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส และก็เป็นพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งพนักงานไฟฟ้าและสื่อสารกลุ่มงานเทคนิคของแขวงการทางยะลาก็เรียกได้ว่าเข้าไปตรวจในบ้านพักของแขวงการทาง พอไปตรวจเนี่ย ค้นเนี่ยก็เจ้าที่ก็พบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถือรุ่นต่างๆอุปกรณ์เครื่องมือซ่อมสายไฟนะครับเจ้าที่ก็เลยเชิญตัวมาตรวจสอบข้อมูลประวัติพฤติกรรมอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยอีก2คนก็คือนายอัสมานกาเจวัย23ปีและนายอาซูอันกาเจวัย24ปีชาวอำเภอรือเสาะนราธิวาส ซึ่งเป็น2พี่น้องที่มาอาศัยอยู่ในห้องพักเลขที่ 154/48 เป็นลูกจ้างชั่วคราวของแขวงการทางยะลาด้วย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเจ้าที่ก็มีการควบคุมตัวนายอัสมานกาเจมาสอบเข้มที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 จนนายอัสมานกาเจนะครับรับสารภาพว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผากล้องวงจรปิดในเขตอำเภอเมืองยะลา ส่วนนายมะเสาพีคอแมและนายอาซูอันกาเจ นี่นะครับเจ้าที่แยกไปสอบที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 ตำบลวังพญาอำเภอรามันเรียกว่าแยกอีก2คนไปสอบอีกจุดหนึ่งแต่อัสมันกาเจที่สารภาพนี่มาสอบที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 11 ที่ยะลา นะครับ ซึ่งอัสมันกาเจก็รับสารภาพ นะครับว่าเกี่ยวข้องกับการลอบเผากล้องวงจรปิดจริง วันนี้นะครับเจ้าที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนของสภ.เมืองยะลาเนี่ยก็เลยควบคุมตัวนายอัสมานกาเจ มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านพักเลขที่ 154/48 ซึ่งบ้านพักหลังนี้ก็อยู่ภายในสำนักงานแขวงการทางยะลา นี่นะครับ โดยอัสมานกาเจเนี่ย ที่มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี้ได้ชี้ตำแหน่งของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิรุ่นโชกุน 125 สีดำคาดน้ำเงิน และก็ชุดเสื้อผ้าที่ใส่ในการลงมือปฏิบัติการเผากล้องวงจรปิดเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งอัสมานก็สารภาพว่าได้ร่วมกับนายมะเสาพีคอแม ลอบเผากล้องวงจรปิด 2 ตัวในเขตเทศบาลนครยะลา หลัง โรงเรียนเทศบาล 5 บริเวณตลาดเก่าบ้านตลาดเก่าริมถนนเลี่ยงเมืองและอีกตัวบริเวณปากทางเข้าโรงเรียน อิสลา ฮิยะดารุอิสลานะครับใน อำเภอเมืองยะลาเช่นกัน โดยอัสมานี่บอกว่าวันที่ 19 คือวันที่ไปเผากล้องวงจรปิด 19 มกราก็มีการนัดหมายร่วมกับนายมะเสาพีคอแม เวลา 17 นาฬิกาหลังเลิกงานคือมาทำงานเป็น คนหนึ่งเป็นพนักงานข้าราชการอีกคนหนึ่งก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวของแขวงการทางยะลานะครับพอหลังเลิกงาน
ค่ะ
17 นาฬิกาเนี่ย อาสมานบอกว่าร่วมกับนายมะเสาพี ขับรถจักรยานยนต์ในซูซูกิโชกุนนี่นะออกไปจากบ้านพักเวลาประมาณ 20 นาฬิกาพอมาถึงจุดนัดพบบริเวณหน้าสถาบันพละศึกษาจังหวัดยะลา ก็เพื่อรวมตัวและวางแผนในการเตรียมเผากล้องวงจรปิดบริเวณหลังโรงเรียนเทศบาล 5 และที่ปากทางเข้าโรงเรียน อิสลาฮิยะ นะครับซึ่งตนเองทำหน้าที่ดูต้นทางขณะปฏิบัติการโดยนายมะเสาพีคอแมเป็นคนลงมือเผาทั้งสองจุดก็ทำให้กล้องวงจรปิดได้รับความเสียหาย หลังปฏิบัติการเสร็จก็ได้หลบหนีอย่างรวดเร็ว อัสมานยอมรับว่าตนเองได้ทำพิธี ซุมเปาะ หรือว่าพิธีสาบานตน ซุมเปาะเพื่อเข้าร่วมกลุ่มเปอร์มูดอบารู กลุ่มเปอร์มูดอบารูหรือว่าเป็นกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ที่พร้อมปฏิบัติการแสดงศักยภาพ นี่ ของหน่วยกองกำลัง RPK นะครับเปอร์มูดอบารู
ค่ะ
ก่อเหตุกลุ่มนี้จะก่อเหตุในรูปแบบเล็กๆเช่นเผายางรถยนต์ตัดต้นไม้โปรยตะปูเรือใบพ่นสีทำลายของสาธารณะแล้วก็เผากล้องวงจรปิดอย่างนี้
ค่ะ อืม
นี่นะครับคือว่าไอ้กรณีนี้จะได้เห็นเนี่ยนะครับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับเขามีเป็น ขออภัยนะไม่อยากเปรียบเทียบกับวงการฟุตบอลถ้าเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนเซนสโมสรเนี่ยมันมี academy ในการฝึก
ค่ะ
นะครับเป็น academy อันนั้นเขา academy ฝึกฟุตบอลนะว่า
อันนั้นสร้างสรรค์นะ
อันนี้ อันนั้นก็การกีฬาแต่อันนี้มันก็เป็นคล้ายๆกันนะ
อันนี้ ค่ะ อืม
แต่มันก็เป็นฝึกระดับเยาวชนระดับอายุน้อยๆลงไปเนี่ยฝึกทำงานเล็กๆก่อนเนี่ย
อืม
เหมือนฝึกเนี่ย แต่ว่าเขาจะเรียกกลุ่มเยาวชนชุดนี้ว่าเปอร์มูดอบารูมันเป็นขบวนการจริงๆนะครับนี่จะได้เห็นว่าไอ้สื่อว่าการแก้ไขปัญหาความไม่สงบมันยากจริงๆมันเป็นเซลล์เป็นอะไรกระจายออกไปทุกอายุทุกเพศทุกวัยนะคุณฟาริดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ เอาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยังมีวันนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในการพยายามจะ ทำร้ายเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะก็เป็นในพื้นที่อำเภอรือเสาะนะคะจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้านี้เองนะคะเวลาสัก
นะครับ ครับ
8 โมงเนี่ยนะคะระหว่างที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารชุดรักษาความปลอดภัยเฉพาะกิจนะคะ15121นราธิวาส30 นาย30จำนวน 12 นายเนี่ยนะคะ
ครับ
กำลังทำหน้าที่อยู่เลยเนี่ยนะคะเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านดังกล่าวที่ว่าก็คือ หมู่บ้านปูโปนะคะในหมู่ที่ 1 กับหมู่บ้านโต๊ะแบบป่าในหมู่ 6 ตำบลสามัคคีเนี่ยนะคะก็พบวัตถุต้องสงสัยในกล่องกระดาษเนี่ยตั้งอยู่บนถนนนะคะก็เป็นรอยต่อระหว่าง2หมู่บ้านนี้ก็เลยมีการประสานไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรในรือเสาะนั่นเองนะคะก็เขาบอกว่าไอ้กล่องวัตถุต้องสงสัยเนี่ยมันวางอยู่บนถนนแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่ามันมีสายไฟเนี่ยนะคะออกจากกล่องออกมาด้วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่เขาเข้าไปแล้วก็พบเนี่ยก็เลยมีการกั้นพื้นที่นะคะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่สัญจรเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยนักเรียนก็ไปโรงเรียนนะคะประชาชนก็ออกไปทำงานแล้วก็มีการประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้ามาในพื้นที่เนี่ยนะคะพร้อมกับมีการตัดสัญญาณนะคะมีการเปิดสัญญาณรบกวนโทรศัพท์มือถือแล้วก็ตัดสัญญาณวิทยุสื่อสารไปในตัวนะคุณเจนจักรเพื่อค่ะ
อืม อืม ครับ อืมอืม อืม ครับ อ่า ครับคือว่าสรุปแล้วเนี่ยก็กู้ได้ใช่ไหม
ค่ะกู้ได้
ก็กู้ได้ไปดูแล้วนี่เพราะว่า
ค่ะ
คือว่าไอ้ระเบิดชนิดนี้มันจุดชนวนด้วยยากันยุง
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยฝนมันตกมาใส่ยากันยุง
แต่โชคดีนะ
นะครับไอ้ฝนมาช่วยดับชนวนมันเจ้าที่ก็เลยกู้ได้พอดีมันก็เลยไม่ระเบิดนี่นะครับก็จะได้เห็นความพยายามคือว่าตามแนวทางการตรวจสอบและการสอบสวนเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้หม้อเข้ามาวางเส้นทางนี้เนี่ยหวังจะทำร้ายทหารชุดลาดตระเวนนี่แหละนะครับ
ค่ะ
แต่โชคดีฝนมันตกใส่ยากันยุงก่อน
อืมค่ะ
นี่นะครับนี่คือยังมีความพยายามนะครับใครจะเจรจาสันติภาพอะไรกันไปแต่
อืม
พวกหน่วยปฏิบัติการก็ยังไม่ได้หยุดนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ